ตานารักเมียทุกใจแต่แดง
ลมหนาวปลายฤดูส่งสัญญาณถึงคืนวันที่กำลังล่วงไปอีกปี ชีวิตของเหล่าผู้เฒ่าผู้แก่บนดอยกิ่วลม สะสมเรื่องราวมากมาย รอบกองไฟ ตำนาน วิถีชีวิต ความคิด ถูกเล่าขานผ่านเสียงซึงและเพลงซอ
สปีนี้ก็ตีโยขอคือมีเตจะกะสุขะปะละอายุปะร้อยเศร้าปี บอกว่าก็ไปตั้งตั้งแม่ยิงพ่อใจคนแก่คนเฒ่าก็คือเจ้าอยู่ดี กินลำ
หน้าหนาวปีนี้ทุกคนยังพร้อมหน้า เสียงซอ เสียงหัวเราะยังสดใส ชวนให้อุ่นใจไม่ต่างจากไออุ่นของเปลวฟืน
รับได้เงินหมื่นเตือนได้เงินแสนคือได้คำแดงแดงสักล้านสองล้าน
ขำมาบึดบึดหิงไฟกันสนุกกา อุ่นดี ในฟังจ่อยฟังซอ หมวนหูหมวนใจอีก
เขาจะปันนี่แถมปอนไปคืออยู่สุขสำบายเตียงเต้า
การลงไปทำงานวิจัยชุมชนในโครงการครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดลำปางทำให้พบว่าที่บ้านหัวทุ่งและบ้านหลวงมีผู้สูงอายุอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่มีอายุยืนและไม่มีโรคเรื้อรังเบียดเบียน
ผู้เฒ่าผู้แก่เกือบสองร้อยกว่าคนเนี่ย อายุบางคนร้อยกว่าปี เก้าสิบปี พอกินพออยู่แบบบางทีก็มีความฐานะค่อนข้างยากจนบ้าง อดมื้อกินมื้อบ้าง
เอ๊ะทำไมเขาจึงอายุยืนสุขภาพ สุขภาพดีกัน ก็เข้าไปค้นพบปรากฏว่าตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ พืชผัก
กินฟักกินไม้เนี่ย อยากอะไรก็ไปเก็บสวนหุ่น
อยู่แบบ ธรรมชาติ
กินน้อยไม่กินมาก
อารมณ์ดี นะฮะ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่จะหัวเราะนะครับสังเกตดูแล้ว
ท่านไม่เครียด อยู่ไหนก็ได้
วันพระต้องไปวัดนะฮะไปทำบุญตักบาตร
เพราะนั้นเห็นว่าคนรุ่นเก่าที่อายุยืนนั้นเขายังใช้วิถีชีวิตเดิมอยู่เขายังยึดถือ ความเชื่อประเพณีของเขายังเหนียวแน่นตัวนี้แหละมันเป็นมันเป็นตัวผูกโยงให้เขาทำให้เขามีความสุข
ปัจจัยสำคัญที่เอื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่บนดอยกิ่วลมมีอายุยืนนาน คือการใช้ชีวิตสอดคล้องกับธรรมชาติ กินผักปลาอาหารพื้นบ้าน อยู่อย่างพอเพียง ดูแลจิตใจให้เบิกบาน อยู่ร่วมกันเป็นชุมชน นี่คือ สุขภาวะ บนฐานของความสมดุลทั้งกาย ใจ สังคม จิตวิญญาณ คือวิถีพื้นบ้าน ภูมิปัญญาเดิมที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน คือองค์ความรู้ที่เห็นผลได้จากการปฏิบัติจริง ที่ทีมนักวิจัยในท้องถิ่นได้ลงไปพบและตระหนักถึงคุณค่าด้วยตนเอง เพราะการจะสร้างครอบครัวหรือชุมชนที่เข้มแข็งได้ จำเป็นต้องเริ่มต้นจากฐานรากที่มั่นคง
เพราะนั้นสรุปแล้วปอมีลูกห้าคนเนาะ
โครงการครอบครัวเข้มแข็ง จึงสนับสนุนให้เกิดงานวิจัย เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต วัฒนธรรม ภูมิปัญญา ประวัติศาสตร์ชุมชน ระบบสุขภาพ ไปจนถึงกรณีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในการสร้างครอบครัว โดยสนับสนุนให้คนในพื้นที่ลงไปวิจัยเรียนรู้ ทำความเข้าใจ ค้นหาสิ่งดีๆที่เป็นจุดแข็งของชุมชน เพื่อสามารถนำมาพัฒนาต่อยอด ปรับใช้ให้สอดคล้องกับยุคสมัย
อืออือ รับเหียเถิดเจ้ารับเหียเถิดนายกะ เมียแม่เกิดนายมา แม่ปอกปันพระออมได้เกี้ยวเข้าป้อนวันสามขาบเวลา ได้กินฐานะ นมแม่สองเต้า ก่อยลมก่อยเล่า
มีคติที่ใช้ในการเลี้ยงลูกของชาวเหนือบทหนึ่ง
จุสู่เต้าเอานอ
สืบทอดกันมานาน คือ สายน้ำ ลำยอ กอไผ่ เตาไฟ สายน้ำคือความเยือกเย็น ลำยอคือการยกย่องชมเชย กอไผ่หมายถึงความรักสามัคคี ส่วนเตาไฟคือความอดทน แม้จะถูกไฟเผาก็ยังอยู่ได้
ภูมิปัญญาต่างๆมันไม่ได้ล้าหลังแต่มันทันสมัย นะ มันเป็นของสัจธรรมมันอยู่ในตัวของมันนะครับ
แม้ทุกวันนี้การแพทย์สมัยใหม่จะก้าวเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แต่วิธีการเลี้ยงลูกที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย ก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ในชุมชน ภูมิปัญญาเรื่องการเลี้ยงลูกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นักวิจัยลงไปเรียนรู้ จ๋าเป็นลูกคนที่สี่ของครอบครัว แม่เลี้ยงจ๋าง่ายๆตามแบบที่เคยถูกเลี้ยงดูมาคืออุ้มชูลูกด้วยความรักดูแลใกล้ชิดและให้กินนมแม่
เฮาก็ให้มันดูดไปเฮาก็ฮักมันนี่แน่ ลูกเฮานะเฮาก็ฮักจูบนมเฮาไปเฮาก็ฮัก มันดีแน่ลูกเฮาได้กินนมเฮานะ มันบ่บ่เจ็บบ่เป็นหยังเนี่ย
ทุกบ่ายเมื่อถึงเวลาอาบน้ำแม่จะถากเปลือกไม้มะขามมาต้มทิ้งให้อุ่นแล้วอาบให้ลูกเป็นประจำ
คนตะก่อนนี่เปิ้นได้เปิ้นจำกันน่ะยังลูกสามคนนี่จะบ่มีตุ่มฟตุ่มผมสักคนอะ
เขาบอกทำให้เนื้อส้ม <laughs> เนื้อส้มก็คืออันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาตัวหนึ่งนะแฝงไว้ตัวนี้บอกว่าเนี่ยทำให้พวกยุงพวกมดอะไรพวกกัดแผลมันไม่โตขึ้น เพราะเด็กมีรสเปรี้ยวแล้วก็ยุงไม่ชอบอะไรพวกนี้มดไม่ชอบไม่ชอบตอม
อย่างดอกกำพองนี่นะเปิ้นก็เอามาตุบโมโมะขมอมเขาละอ่อนเวลาละอ่อนเป็นหวัดอีน่ะหายใจเขาโล่งอีกอะ
พ่อของจ๋าทำงานรับจ้างตัดอ้อยแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนอกบ้านแต่ในช่วงเย็นหรือเวลาที่ว่างจากงานพ่อก็จะช่วยแม่ดูแลลูก โดยเฉพาะช่วงหลังคลอดที่แม่ยังไม่แข็งแรงพ่อก็จะช่วยแบ่งเบาภาระแม่โดยไม่เกี่ยงว่าเป็นงานในบ้านหรือนอกบ้าน นี่คือบทบาทพ่อในครอบครัวที่สืบต่อกันมาในวิถีดั้งเดิม
ทางประเพณีทางเหนือเนี่ยเมียท้องแก่แล้ววันนี้ก็ต้องไปเตรียมฟืนเตรียมไอ้อุปกรณ์สำหรับว่าทำคลอดอะไรต่างๆให้หมอลำไยเช่นว่าพวกไพลพวกไม้เป้า เตรียมก้อนเสาเตรียมอะไรสำหรับอยู่ไฟเตรียมพวกไพลต่างๆให้ต้มกินเพื่อไม่ให้ท้องอืดอะไรพวกนี้เพราะเป็นหน้าที่ของผู้ชายหมดนะครับ
ทำทุกอย่างอะที่ว่าในบ้านนี่นะอยากต้มน้ำไปให้เฮาอาบเอียกะซักผ้าให้ลูกอย่างเอียกะ <laughs> ซักผ้าอ้อมนี่นะ
ครับทุกอย่าง ตั้งแต่นึ่งข้าวเป่าไฟเนี่ยกินอย่าง จะปอเนี่ยมัน
ลาวเนี่ยกับข้าวกะ ป่อมันเอาเอกะป่อมันเอาป่อมันก็อุ้มสอดอุ้มหยังเอกะ
ได้อุ้มลูกอุ้มหยังมันก็ดีใจจุลูกไข่หัวผ่องหยังผ่องเออมันผ่อง แน่นั่นอ่ะ ตามภาษาคนมันนอกก็จุไปเลยอ่ะ ก็มีความสุขแต่แหน่แหน่แพะแพะ เออเนาะ อืม อืม อืม
ธรรมชาติของความเป็นครอบครัวคือการช่วยกันสร้าง ทั้งพ่อแม่จะช่วยกันเลี้ยงดูบ่มเพาะชีวิตใหม่ให้เติบโตด้วยความรู้ประสบการณ์ที่สั่งสมถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ด้วยสายเลือดจากอกกลั่นจากความรักของแม่ด้วยสองมือที่หยาบกร้านแต่อ่อนโยนของพ่อที่ช่วยกันอุ้มชูหล่อเลี้ยง วันข้างหน้า จ๋าจะเติบโตขึ้นเป็นเด็กน่ารักแข็งแรง และมีจิตใจงดงาม อีกไม่นาน ฤดูเพาะปลูกใหม่จะเวียนมาถึง ชาวบ้านหลวงกลุ่มหนึ่งมุ่งสู่ม่อนดอย ไปช่วยกันตัดไม้ไผ่สำหรับทำเครื่องมือตั้งทุ้ง นับจากอดีตวิธีทำอยู่ทำกินของคนบนดอยกิ่วลมจะปลูกข้าวไร่ตามเนินเขาด้วยวิธีที่เรียกว่าตั้งทุ้ง คือขุดดินเพื่อปลูกข้าวด้วยเครื่องมือที่มีเสียงดังเป็นจังหวะ หลังจากตัดแต่งไม้ไผ่ได้ขนาดกำลังดี สลาทองคำเริ่มเจาะรูที่ปลายเพื่อใส่ไม้เนื้อแข็งเข้าไปเป็นแกนเพื่อทำให้เกิดเสียง เสียงจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับความยาวและความแห้งของไผ่ที่ใช้ เมื่อทำเสร็จก็จะทดสอบเสียงเพื่อปรับแต่งให้ไพเราะเป็นขั้นตอนสุดท้าย การทำข้าวไร่เป็นกระบวนการผลิตของชุมชนที่มีคุณค่าในหลายมิติ นักวิจัยชุมชนจึงลงไปเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียด เมื่อมีการจัดเวทีเรียนรู้ครอบครัวเข้มแข็งซึ่งเป็นเวทีนำความรู้ที่ได้จากงานวิจัยมานำเสนอคืนข้อมูลสู่ชุมชน การสาธิตการตั้งทุ้งปลูกข้าวไร่จึงได้รับความสนอกสนใจจากคนรุ่นใหม่เป็นจำนวนมากเพราะปัจจุบันมีเหลือให้เห็นน้อยลงแล้ว
เป็นระบบของชุมชนมีมานานครับประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีแล้วครับเกือบร้อยปีนะครับนำมาจากชาวเขาแล้วก็มาปรับปรุงเอง มาดัดแปลง นะฮะ แล้วก็ทำให้มีเสียง
คล้ายๆเขาแปลงอันทำดนตรีเนี่ย มันจะลั่นกัน คนละเสียงละเสียงแล้วมันตัดกัน
เพราะมันเป็นจังหวะ การทำข้าวไร่เนี่ยเป็นจังหวะ
ถ้าเขามาทำมันมีเสียงก็จังหวะเขาก็เดินบ่ใครได้ มันจะข้าง
จะต้องทำจังหวะให้เข้ากับเขาถึงจะไม่เหนื่อย มันเป็นการเร่งและก็เป็นการประสานเสียงซึ่งเออสิ่งที่ได้ผมค้นพบว่าปรากฏว่าเออวิธีนี้มันทำให้ประหยัดเวลา
มันหมดเลยครับ เหมือนเนยอะ
สนุก เขาก็ขายเขียดด้วย
ในไร่หนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือความสามัคคีกัน นะครับเพราะเกิดการที่ทางนี้เรียกว่า ลงแขก ต้องช่วยเหลือกันนะครับ
เป็นวิถีของการทำให้นะครับของหมู่สิบเอ็ดกับหมู่หนึ่งหรือ
แถวหน้ากระดานเรียงยาวไปตามจำนวนของผู้คนที่มาช่วยกันลงแขก พวกพ่อๆรับหน้าที่ลงแรงเป็นแถวแรกเดินหน้าตั้งทุ้งไปตามจังหวะ ส่วนแม่แม่สะพายย่ามถือกระบุงใส่เมล็ดพันธุ์ข้าวหยอดตามหลังไปไม่ทิ้งกัน
เราถ้ามองในด้านวัตถุเราไม่รวยแต่เรารวยอีกด้านหนึ่งด้านจิตใจนะครับ ในด้านน้ำใจอะไรต่างๆนี่ อันนี้แหละคือเป็นทุนที่สำคัญมาก ถ้าคนร่ำรวยด้านวัตถุอาจจะจิตใจแคบก็ได้ ถนนกว้างไปไกลได้แต่จิตใจแคบ แต่ของเรา จิตใจกว้าง แต่ถนนอาจจะแคบ
ในความแตกต่างของคนแต่ละคน เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่สั้นยาวไม่เท่ากัน ก่อให้เกิดเสียงสูงต่ำต่างกันไป แต่เมื่อมารวมกันเป็นจังหวะเดียว จังหวะพร้อม กลายเป็นทำนองร่วมของชีวิต ของชุมชนที่ผู้คนมีหัวใจเป็นหนึ่งเดียว นี่คือภูมิปัญญาในวิธีการผลิตที่สร้างให้คน ให้ครอบครัว ชุมชน อยู่อย่างสามัคคี รักและเกื้อกูลกัน
เดี๋ยวนี้นะครับทุกคน ผมว่าเขาเขาภูมิใจ ในตัวเขามากขึ้น เพราะว่าก่อนที่งานวิจัยจะเริ่มต้นนะครับเวลาเราประชุมอะไรเรื่องแสดงความคิดเห็นนะครับน้อย นะครับเพราะทุกคนก็ถือว่าตัวเองนั้นจนไม่มีความรู้ นะครับเพราะนั้นเวลาเราสอบถามอะไรก็เอาโรงเรียนว่าเอาครูว่าเอาผู้นำว่านะครับนั่นก็คือเขาไม่กล้าเขาคิดตัวเองเขา ไม่มีความรู้แต่ความจริงแล้วเมื่อหลังจากที่เราเข้าไปเราก็ชี้ให้เขาเห็นว่าเขามีคุณค่าในตัวของเขา ผมว่าตัวนี้แหละเป็นการดึงศักยภาพของภูมิปัญญาออกมา
ความรู้ในท้องถิ่นที่นักวิจัยได้รวบรวมขึ้นมาก่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันในชุมชน วันนี้คนทั้งสองหมู่บ้านตระหนักถึงศักยภาพที่มี ภาคภูมิกับสิ่งที่เป็น เกิดเป็นแรงผลักสำคัญให้หลายคนลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆร่วมกันเพื่อพัฒนาครอบครัวชุมชนให้เข้มแข็งโดยไม่ละเลยที่จะนำมรดกวัฒนธรรมล้ำค่าจากอดีตมาผสมผสานกับชีวิตร่วมสมัยในปัจจุบัน เป็นเวลาหลายเดือนมาแล้วที่กลุ่มแกนนำครอบครัวเข้มแข็งบ้านหัวทุ่งและบ้านหลวงมาสวดมนต์ร่วมกันทุกคืนวันอาทิตย์โดยแต่ละครั้งจะเวียนกันไปตามบ้านของแต่ละคน ช่วงเวลาแห่งการเปล่งเสียงสวดที่ประสานออกมาเป็นท่วงทำนองเดียวกันคือจุดรวมจิตรวมใจของทุกคนเข้ามาด้วยกันเพื่อน้อมแด่สิ่งดีงามสูงสุดกลายเป็นพลังที่ไหลหลั่งกลับมาชโลมใจ ให้ทุกคนเกิดความสุขสงบ เย็น
รวมพลังกันเนี่ยนะ เราอยากให้หมู่บ้านเราเข้มแข็งเนี่ยนะฮะ
เพราะอยากจะให้การสวดมนต์เนี่ย ให้แบ่งเบาภาระจากจิตใจที่ว่าเขาคิด บดีกาต่อเพื่อนบ้านกาคิดอย่างนี้เอาธรรมะเข้ามาใส่ในใจเขาไว้ สิ่งที่ว่าโกรธเกลียดโกรธโลภหลงนี่มันจะผ่อนไป
ทำให้จิตใจของคนในชุมชนของเราเนี่ย มีความ มีความเบิกบานหรือว่ามีความร่าเริงมันทำอะไรก็เรานึกถึงว่าเราเราได้สวดมนต์ไปแล้วเราก็สบายใจเราทำอะไรก็มีความตั้งใจที่จะทำ
สมัครเป็นนักแต่หมู่โอนี่หมู่บ้านเรามันมีมีนี่น้อย
หลังสวดมนต์ทุกคนยังนั่งล้อมวงคุยกัน การมาเจอกันอาทิตย์ละครั้ง กลายเป็นเวทีย่อยที่ทุกคนได้มาแลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบ ปรึกษาหารือ คิด หวัง สร้าง ทำ สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชุมชน ปัญหาต่างๆถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในบรรยากาศที่อบอุ่นอย่างเป็นมิตร ช่วยกันคิด ช่วยกันหาทางออกด้วยสติและปัญญา ข้าวไร่หุงใหม่ ส่งกลิ่นหอมไกลไม่เคยเปลี่ยน ลมดอยยังหนาวแรง แดดเช้ายังคงอุ่นสบายเหมือนเช่นเคย วิถีชีวิตยังคงดำเนินไปอย่างที่มันเป็นเช่นทุกวัน ถนนไม่ได้กว้างขึ้น บ้านไม่ได้ใหญ่ขึ้น แต่จิตใจของทุกคนกลับเปิดกว้าง พร้อมรับกับสิ่งที่จะเข้ามา เผชิญด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพในภูมิปัญญาที่มี นับหลายชั่วอายุคน วิถีชีวิตธรรมดา เรียบง่าย พอเพียง ไม่แข่งแย่งแข่งขัน มีน้ำใจเกื้อกูล คือรากฐานเดิมที่ก่อร่างสร้างสังคมไทย ให้อยู่เย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้ และจะเป็นฐานที่มั่นคงได้สำหรับวันพรุ่งนี้ ถ้าเรารู้จักตนเอง เข้าใจชุมชน สามารถนำภูมิปัญญาที่มีอยู่มาปรับใช้อย่างสมสมัยในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง